ร้ายร่างกายเลขานุการของนายกรณ์ จาติกวนิช สสพรรคประชาธิปัตย์โดยเหตุเกิดขึ้นย่านสีลมเมื่อคืนนี้นะครับหลังเสร็จภารกิจจากเวทีคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมสถานีรถไฟสามเสนขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับติดตามความคืบหน้าพร้อมกับความเคลื่อนไหวของเวทีการชุมนุมจากคุณพรวดีราชนาดีรายงานจากบริเวณสถานีรถไฟสามเสนครับ
ค่ะคุณธีรเดชคะสำหรับการชุมนุมที่เวทีคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมบริเวณสถานีรถไฟสามเสนจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะแต่ว่าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาก็พบว่ามีผู้ชุมนุมบางส่วนที่ทยอยเดินทางมาร่วมติดตามการชุมนุมแล้วก่อนที่แกนนำของพรรคประชาธิปัตย์จะแถลงทิศทางในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ชุมนุมบางส่วนที่ปักหลักค้างคืนรอบพื้นที่การชุมนุมก็รวมตัวติดตามความเคลื่อนไหวหลังสื่อบางรายรายงานถึงความเป็นไปได้ของการรวมกลุ่มผู้ชุมนุมจากกลุ่มอื่นที่มีเจตนารมณ์ในการคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมทั้งกลุ่มคปท.ซึ่งชุมนุมอยู่ที่บริเวณแยกอุรุพงษ์และกลุ่มกปท.ซึ่งชุมนุมบริเวณสวนลุมพินีซึ่งมีรายงานว่าได้มีการพูดคุยกันในระดับแกนนำแล้วแต่อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามความชัดเจนจากการแถลงของแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ค่ะ ขณะที่เหตุลอบทำร้ายนายพัชนศ เถาตะวานิชเลขานุการส่วนตัวนายกรณ์ จาติกวานิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อช่วงเกือบ สี่นาฬิกาที่ผ่านมาย่านถนนสีลมนะคะจนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและใบหน้าหลายจุดภายหลังจากการเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลบางรักแล้วนายพัชนศได้เปิดเผยว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งทางการเมืองค่ะ
บอกว่ามันวิ่งขึ้นรถคันหนึ่งไป ที่สีลมตรงโรบินสัน ซึ่งคือตรงข้ามโรงแรมดุสิตนะฮะ แล้วร้านนั้นถ้าใครเคยกินมันก็จะเป็นเหมือนพลุกพล่านพอสมควรผมก็นั่งหันหลังให้ถนน แล้วก็อยู่ๆก็มี เหมือนนั่งนิ่งๆกินไปเรื่อยๆแล้วอยู่ก็มี ของแข็งมาทุบที่หน้า ที่หน้าด้านขวาเนี่ยฮะทีหนึ่งแล้วก็ข้างหลัง สองที
ด้านพันตำรวจเอกรัชพลบุญนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางรักเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานคือภาพจากกล้องวงจรปิดในละแวกที่เกิดเหตุและตรวจสอบทะเบียนรถยนต์ต้องสงสัยซึ่งมีพยานในที่เกิดเหตุระบุว่าหลังการก่อเหตุก็พบว่าผู้ก่อเหตุได้หลบหนีด้วยการขึ้นรถยนต์โตโยต้าสีทองหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ห้าสองเจ็ดสองซึ่งไม่ทราบหมวดจังหวัดและพบว่าจอดรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ในช่วงข่าวภาคเที่ยงนะคะเราจะกลับมาติดตามแนวทางการรับมือของสอรสค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประเมินว่าในช่วงสุดสัปดาห์คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามพฤศจิกายนนี้น่าจะมีจำนวนผู้ชุมนุมมากขึ้นค่ะคุณธีรเดชคะ
ขอบคุณมากครับคุณพรวดีครับ